สวัสดีค่ะ ช่องแม่แก้วสตอรี่ค่ะ คลิปนี้แม่แก้วจะพามาเก็บผัก กวางตุ้งนะคะ ที่แม่แก้วปลูกไว้นะคะเนาะเป็นผักไร้สารเป็นผักสวนครัวนะคะเนาะ มาตัดไปผัดกันค่ะได้หลายเมนูนะคะ จะต้มจิ้มน้ำพริกจะผัด ผักรวมผัดเจ ต้ม จับฉ่ายได้หมดค่ะเนาะก็ จะพามาตัด ไปทำเมนู สักสองอย่างนะคะเนาะก็จะผัดเอาไปใส่ผัด หมี่ซั่วแล้วก็จะเอาไปผัด ผักรวมนะคะ คลิปนี้นะคะเนี่ยก็เป็นผักไร้สารนะคะ ถึงจะมีแมลงกินเราก็ไม่ได้ฉีดอะไรนะคะเนี่ยเป็น ผักไร้สารไม่ได้ มีใส่ยาฆ่าแมลงนะคะเนาะ ไปค่ะล้างเสร็จแล้วเราก็จะพาไปผัดผักรวมกันค่ะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แก้วสตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม เราก็จะเพิ่มแครอทกับ เห็ดนะคะ เห็ดเข็ม เราซื้อมาถุงละ20 บาทนะคะเนาะ นี่ก็จะประหยัดสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เราก็จะมาผัด ผักรวมเลยค่ะเนาะใส่เห็ดใส่ แครอทนะคะเนาะ เครื่องปรุงก็จะมีแค่3อย่างนะคะ ซอส ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสเห็ดหอม แล้วก็น้ำตาลนะคะเนาะ อย่างละ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะตั้งกระทะ ใส่น้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ร้อน ร้อนจัดนะคะ แล้วเราก็จะนำผักลงไปผัดเลยค่ะ ผัดรวมเลยนะคะเนาะ ผัดประมาณ5นาทีนะคะ แล้วก็จะเป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟนะคะ เติมน้ำไปเล็กน้อยนะคะ ผัดง่ายๆค่ะเนาะ ผัดง่ายๆนะคะ ก็ ไม่ต้องใส่กระเทียมใส่อะไรนะคะ เราจะผัดเจค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็จะกินง่ายๆนะคะ ผักเราปลูกเองไร้สารค่ะ เราก็ซื้อมาเล็กน้อยนะคะ ซื้อมาเพิ่มประมาณ20 บาทนะคะเนาะ ทยอยใส่ผักนะคะ เพราะว่าผักแม่แก้วเต็มถาดเลยค่ะเนาะ ถาดเบ้อเร่อเลยนะคะ ทานผักเยอะๆค่ะเนาะ ได้ประโยชน์แล้วก็มี สุขภาพที่ดีนะคะเนาะ ฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ สีสันสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ เมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไรนั้นก็ฝากติดตามรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นอันพร้อมเสิร์ฟค่ะ ถาดเบ้อเร่อเลยนะคะ ก็ทานกันสองคนค่ะเพื่อนๆ น่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ